ชัดเจนหลังเกมจบครับเรามาพูดคุยเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดนะครับสองประตูต่อศูนย์กันนะครับผมก่อนเริ่มเกมนี้นะครับมีข่าวดีนะฮะทั้งเรื่องของการที่จะกำลังได้ตัวทาคุมิมินามิโนะนะครับแนวรุกชาวญี่ปุ่นนะครับซึ่งจะเป็นนักเตะญี่ปุ่นคนแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับค่อนข้างชัวร์แหละนะครับยังไงมินามิโนะมาแน่นะครับรวมไปถึงการต่อสัญญาออกไปนะครับสองปีของเจอร์เก้น คล็อปป์นะครับจากเดิมเนี่ยมีสัญญาอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ต่อไปอีก สอง ปีก็คือจะไปหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงมือซ้ายมือขวาอย่างทั้งปีเตอร์คราเวียสแล้วก็เป๊ปลินเดอร์สด้วย อีกคนหนึ่งครับที่น่าดีใจไม่น้อยครับ เราเพิ่งคุยเรื่องของเขาไปเมื่อคลิปที่แล้วเองครับ เจมส์มิลเนอร์ว่าจะอยู่ต่อหรือจะย้ายทีม ถ้าอยู่ต่อก็น่าจะแขวนสตั๊ดนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้มิลเนอร์อายุ สามสิบสาม แล้วก็ต่อสัญญาไปอีก สอง ปี นั่นทำให้มิลเนอร์จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยในอายุ สามสิบห้า ซึ่งน่าจะเป็นวัยที่น่าจะแขวนสตั๊ดพอดีนะครับ มีโอกาสสูงทีเดียวครับที่มิลเนอร์จะแขวนสตั๊ดกับเราฮะลิเวอร์พูลเกมนี้ครับ มีสลันชากิรี โจโกเมส แล้วก็เจมส์มิลเนอร์ออกสตาร์ทนะครับ แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างเนโครวิลเลียมที่ประจำการรออยู่ที่ข้างสนามด้วย ตอนเห็นชากิรีออกสตาร์ท สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยผมก็สงสัยเหมือนกันว่าลิเวอร์พูลจะ เล่นยังไง เจอร์เก้น คล็อปจะเล่นยังไง เพราะว่าชากิรีเนี่ยถ้าเล่น สี่ สาม สามเนี่ยชากิรีไปเล่นตรงบริเวณกองกลางแบบนั้นเนี่ยเขาไม่ถนัดอยู่แล้วนะครับสรุปว่าลิเวอร์พูลเนี่ยออกสตาร์ทด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ชากิรีเนี่ยยืนเป็นปีกขวา โมซาลาห์ยืนกองหน้าตัวเป้า เฟอร์มิโนเป็นกองกลางตัวรุกนะครับ แล้วก็ผู้เล่น สอง คนในกองกลางเนี่ยที่เป็นตัวรับนี่ก็เป็นไวนัลดุมแล้วก็เฮนเดอร์สันนะครับเล่นในตำแหน่งตรงนั้น ขณะที่มิลเนอร์เนี่ยออกสตาร์ทเล่นแบ็กซ้ายนะครับแทนแอนดี้โรเบอร์สัน ก่อนจะไปไล่เลียงนะครับรายละเอียดในเกมต่างๆเนี่ยทำไมครับเจอร์เก้น คล็อปถึงใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เพราะว่ามีชากิรีเท่านั้นหรือ ผมก็ยังดูว่ามันแปลกนะครับกับการที่จะให้ชากิรีเล่น แล้วก็ปรับขบวนนักเตะมาเล่นในแผนที่ชากิรีถนัดมันมันน้ำหนักมันดูน้อยไปหน่อยทำไมถึงใช้แผนนี้ทั้งๆที่ตลอดฤดูกาลนี้เนี่ยไม่เห็นเลยนะครับเล่นแต่ สี่ สาม สาม มาตลอดฤดูกาลที่แล้วเนี่ยยังมีบ้างประปราย สี่ สอง สาม หนึ่ง ในเกมตันๆเนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่ดีนัดนี้นะครับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็เอาชากิรีออกสตาร์ทตัวจริงเลย ซึ่งเหตุผลในการใช้ชากิรีคืออยากจะให้ชากิรีเล่นตัวจริงแล้วมาเปลี่ยนแผนเนี่ยมาดูแบบน้ำหนักมันน้อยไปนิดหนึ่งผมคิดว่าเจอร์เก้น คล็อปเนี่ยรู้ว่าวัตฟอร์ดจะเล่นเกมโต้กลับนะครับ ยังไงเนี่ยวัตฟอร์ดเนี่ยมาตั้งเกมบุกใส่เราอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับยังไงวัตฟอร์ดเนี่ยต้องมาเล่นโต้กลับอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง ในเกมในกองกลางตัวรับของเราเนี่ยเมื่อไม่มีฟาบินโญเนี่ยมันก็อ่อนลงไปนะครับเอาเฮนเดอร์สันยืนแทนเนี่ยเฮนเดอร์สันเนี่ยก็ทำได้แค่จ่ายบอลไปมาไม่ได้มีความสามารถในการป้องกันไม่มีความสามารถในการเล่นเกมรับขนาดที่ฟาบินโญทำได้ครับเจอร์เก้น คล็อปก็เลยใช้แวนนาดุมเนี่ยลงมาเล่นคู่กับเฮนเดอร์สันนะครับเพื่อใช้สองคนนี้คอยตัดเกมรุกของวัตฟอร์ดเอาไว้นะครับนี่คือหนึ่งเหตุผลแรกเหตุผลที่สองนะครับด้วยความที่ตอนนี้นักเตะในเกมรุกเรานะครับหลายคนกลับมาจากอาการบาดเจ็บทั้งเชมเบอร์เลนทั้งเกต้าทั้งชากิรี่โอริกี้อะไรเนี่ยเริ่มกลับมาหมดแล้วทำให้ตอนนี้เรามีตัวเลือกในเกมรุกค่อนข้างเยอะมากนะครับคือพร้อมที่จะลงแทนกันตลอด สี่ ห้า คนเนี่ยพร้อมที่จะลงเล่นกันตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกมรุกของเรามีนักเตะดีๆอย่างเนี้ยทั้งมาเน่ซาร่าเฟอร์มิโนเชมเบอร์เลนเกต้าชากิรี่เนี่ยโอ้โหหกคนเนี่ยนะครับที่สามารถจะเป็นตัวจริงได้ทุกคนเนี่ยแล้วเราเอาลงได้แค่สาม สาม สามทุกนั้นเนี่ยมันก็น่าเสียดายมีโอกาสเหมือนกันที่เกมเนี้ยเจอร์เก้น คล็อปที่จัดตัวจริงลงเต็มเลยที่ก่อนหน้านี้เราคาดการณ์ว่าน่าจะ rotation เนี่ยจัดตัวจริงลงนะครับแล้วก็หยอดชากิลงไปนะครับเพื่อที่จะค่อยๆปรับแผนนะครับค่อยๆเปลี่ยนแผนเรียนรู้ค่อยๆทำให้ทีมเนี่ยยืดหยุ่นกับแผนการเล่นมากขึ้นมีวิธีการเล่นที่หลากหลายมากขึ้นเพื่อที่จะหยิบนะครับเอานักเตะที่มีอยู่นะครับที่เป็นนักเตะสำรองที่มีอยู่เนี่ยที่กลับมาพร้อมจะเป็นตัวจริงกันหมดแล้วอย่างชากิรี่ออกเลสหรือว่าเกต้าเนี่ยเอามาใช้บ้างแล้วไหนมกราเนี่ยมินามิโนะเนี่ยอาจจะมาอีกนะครับไหนชากิรี่ก็ไหนโอริกี้ก็ยังอยู่อีกนะครับคือตอนนี้มันเยอะไปหมดนะครับมีโอกาสเหมือนกันที่แนวรุกเนี่ยแทนที่เราจะส่งสาม สามคนสามคนตรงนั้นเนี่ยเราก็เพิ่มไปเป็นสี่คนนะครับมีชากิรี่มาบ้างมีออกเลตลงมาบ้างนะครับมีเกต้าลงมาบ้างหรือว่ามินามิโนะที่กำลังจะมานะครับนี่คือความตั้งใจของเจอร์เก้น คล็อปก็คือทำให้แผนมันยืดหยุ่นนะครับแล้วก็เพิ่มตัวรุกลงไปนะฮะนี่คือการคาดเดาการใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในนัดนี้นะครับสิบห้านาทีแรกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยขึงเกมบุกเต็มรูปแบบครองบอลมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการโยนบอลยาวของทั้งเทรนต์อาร์โนทั้งการโยนยาวของเฟอร์จิลฟานไดค์นะครับซึ่งมันมีประสิทธิภาพค่อนข้างมากถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยปิดพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นลูกแบบนี้เหมือนนัดก่อนๆที่ผ่านมาหลังจากนั้นครับลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มให้กองหลังดันขึ้นสูงขึ้นทั้งโจโกเมสแล้วก็เฟอร์จิลฟานไดค์นะครับเริ่มดันเกมขึ้นสูงมากขึ้นให้อาร์โนเลี้ยงจี้กินตัวบุกเข้าไปมากขึ้นนะครับเอาชากิรี่หุบเข้าในเฟอร์มิโนหุบต่ำฉีกออกไปคือลิเวอร์พูลเนี่ยเล่นเกมบุกหลากหลายมากแต่ ยังหาจังหวะจบจังๆไม่ได้เพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยเล่นเกมปิดพื้นที่ค่อนข้างแน่นนะครับพอลิเวอร์พูลบุกไปแล้วจบไม่ได้เนี่ยวัตฟอร์ดที่กองกันอยู่เต็มเนี่ยแนวรับเนี่ยนะครับก็พยายามจะเล่นบอลสวนมากขึ้นวัตฟอร์ดวันนี้มาเน้นนะครับ pressing ในแดนกลางแล้วก็แดนหลังเยอะนะครับเข้าเข้าประกบเข้ากดดันบีบ pressing นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยสองสามคนตลอดนะครับทำให้เราเนี่ยเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างยากลำบากในเกมนี้แล้วเมื่อพวกเขาเนี่ย pressing ตัดบอลจากลิเวอร์พูลได้นะครับเขาก็จะจ่ายทะลุช่องไปให้นักเตะที่โจมตีด้วยความเร็วแล้วก็มีพื้นที่ว่างทันทีมันจะเป็นมาเรียมาเรียนซาหรือว่าทางเคลัดเดโลเฟลนี่คือการเล่นของวัตฟอร์ดนะครับเกมมันช่วงสักประมาณสามสิบนาทีเนี่ยมันเริ่มตื้อๆตันๆนะครับผมมองว่าเกมนี้ถ้าจบครึ่งแรกแล้วเนี่ยต้องหาวิธีแก้แล้วเพราะว่าวัตฟอร์ดเนี่ยปิดพื้นที่ดีเหลือเกินนะครับจนแล้วจนรอดนะครับยังไม่ทันจบครึ่งแรกฮะนาทีที่สามสิบเจ็ดครับวัตฟอร์ดเนี่ยดันเกมบุกขึ้นมานะครับมีโอกาสได้บุกแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยโต้นะครับ โต้มาเนี่ยเฟอร์มิโนเนี่ยตวัดบอลนะครับข้ามมาให้กับมาเน่ซึ่งอยู่ตรงนั้นพอดีมาเน่เนี่ยก็เลยจ่ายนะครับให้กับซาร่าซาร่าเนี่ยก็ก็พยายามกระชากหนีแบ็คของวัตฟอร์ดนะครับสุดท้ายเนี่ยล็อกเข้าขวาแล้วก็ยิงนะครับยิงด้วยเท้าขวาเนี่ย หนึ่งศูนย์ นะครับยิงสวยเลยทีเดียวจังหวะนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ถือว่ามีโอกาสขึ้นนำนะครับในช่วงที่เหมาะสมพอดีนะครับเพราะว่าเป็นช่วงใกล้ๆจะท้ายครึ่งแรกแล้วนะครับหลังจากนั้นครับวัตฟอร์ดเนี่ยก็มีโอกาสยิงแล้วก็ยิงวืดไปสองครั้งนะครับมันจะเป็นทั้งดูกูเร่ทั้งซานะครับที่อยู่ดีก็ยิงวืดซะงั้นนะครับแล้วก็มีจังหวะที่มาเน่เนี่ยล็อกหลบผู้รักษาประตูเบนฟอสเตอร์ไปแล้วยิงไปโดนกองหลังที่ตามมาสกัดทิ้งออกไปซะก่อนนะครับมีจังหวะหลายครั้งเหมือนกันนะครับในช่วงท้ายๆครึ่งแรกนะฮะจบครึ่งแรกไปก็ต้องมาดูครับว่าสถานการณ์แบบนี้เจอร์เก้นคล็อปจะพอใจหรือเปล่าจะมีการเปลี่ยนใครลงมาแทนนะครับซึ่ง ผมเองก็มองไม่ออกเหมือนกันว่าครึ่งแรกเนี่ยถ้าตันๆอยู่แล้วยังไม่ได้ประตูขึ้นนำเนี่ยจะแก้ยังไงนะฮะครึ่งหลังเปิดมาครับชาคิรี่เนี่ยมีโอกาสนะฮะได้เปิดให้กับมาเน่แล้วก็โขกนะครับเข้าเสาไกลไปอย่างสวยเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับ วี เอ อาร์ มายึดประตูนะครับล้ำหน้าแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะจนนาทีที่หกสิบครับมีเรื่องให้เราเครียดอีกแล้วนะฮะโจชิโอไวนาดุมครับมีอาการบาดเจ็บบริเวณต้นขาหลังนะฮะประมาณนั้นเจอร์เก้นคล็อปเลยนะครับส่งโรเบอร์สันนะครับลงมาแทนไวนาดุมแล้วก็ขยับมิลเนอร์ไปเล่นตรงกลางโรเบอร์สันก็มาเล่นแบ็กซ้ายเหมือนเดิมนะฮะซึ่งก็ต้องมาดูครับว่าโรเบอร์สันที่ได้พักนะครับแล้วก็ เป็นแบ็กสายบุกเนี่ยวันนี้เนี่ยลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยจะเล่นเกมบุกหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้จนเนี่ยจนมานาทีที่หกสิบเนี่ยอาร์โนก็ไม่ได้เล่นเกมบุกอะไรมากมายนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ได้ดันแบ็กขึ้นหลังจากที่โรเบอร์สันลงมาแทนไวนาดุมเนี่ยนะนาทีที่หกสิบนะครับวัตฟอร์ดเนี่ยดูเหมือนจะพยายามจะเล่นเกมรุกมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เลยทำให้จุดอ่อนของวัตฟอร์ดที่เราได้ preview กันไปเนี่ยให้เห็นมากขึ้นเห็นแผลของวัตฟอร์ดมากขึ้นนะครับนาทีที่หกสิบเนี่ยวัตฟอร์ดเริ่มหลุดเกราะกำบังไอ้ที่มันมาปิดเอาไว้เนี่ยเริ่มหลุดแล้วนะครับเริ่มหลุดแล้ว barrier เริ่มหลุด บาเลียเริ่มหลุดแล้วนะฮะ ซาร่าเนี่ยหลุดไปสองจังหวะแต่ก็ยังยิงไม่ได้นะครับยิงติดบ้างเอ่อบอลจับบอลเลยจับบอลแรงเลยไปเข้ามือโกบ้างอะไรบ้างนะครับแต่มันเริ่มเห็นแล้วว่าสองจังหวะที่ซาร่าหลุดไปเนี่ยจ่ายโดนจ่ายทะลุช่องนะครับวัตฟอร์ดเนี่ยแนวรับโดนจ่ายทะลุช่องให้ซาร่าเนี่ยวิ่งทะลุช่องเข้าไปทำประตูเนี่ยมันเริ่มเห็นจุดอ่อนแล้วนะฮะเกมเริ่มเปิดมากขึ้นนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็เริ่มมีโอกาสมากขึ้นด้วย นาทีที่เจ็ดสิบนะครับชากิรี่นะครับโดนเปลี่ยนออกแล้วก็เอาอเล็กซ์ อ็อกเลตเชมเบอร์เลนลงมาเล่นแทนนะครับเกมนี้เนี่ยชากิรี่ก็ยังถือว่าเงียบๆอยู่นะครับมีโอกาสในการยิงในการครอสบอลจ่ายบอลสวยๆเนี่ยมีบ้างแต่ว่าส่วนร่วมในกับเกมเนี่ยยังยังผมมองแล้วผมยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ขณะเดียวกันเนี่ยออกเลสลงมาเนี่ยช่วงแรกๆดูวูบวาบแต่ว่าเล่นไปสักระยะหนึ่งก็เริ่มจะหายเหมือนชากิรี่เหมือนกันเกมเนี่ยหลังจากเปลี่ยนตัวนาทีที่เจ็ดสิบเนี่ยก็เริ่มก็ยังเหมือนเดิมอยู่คือวัตฟอร์ดก็พยายามจะดันขึ้นบุกบ้างลิเวอร์พูลก็เบรกโตไประยะเกมเนี่ยเริ่มเปิดมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีโอกาสเข้าทำกันมากขึ้นนาทีที่แปดสิบเจ็ดครับพักเฟอร์มิโนแล้วก็เอาโอริกี้ลงมาแทนนะครับเกมทำท่าว่าจะจบที่ หนึ่งศูนย์ ครับแต่สุดท้ายฮะเรามาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งนะครับจากการที่ออกเลสเนี่ยครับจ่ายทะลุช่องนะครับมาให้กับมาเน่แล้วก็มาเน่เนี่ยกระชากไปถึงเส้นหลังแล้วก็ตัดมาให้กับโอริกี้โอริกี้เนี่ยยิงแป๊กผิดเหลี่ยมแต่ว่าบอลเนี่ยไปเข้าทางซาร่านะครับซาร่าก็เลยตวัดบอล เข้าไปนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับสรุปเกมนี้นะครับสั้นๆนะครับทำไมเกมนี้ถึงชนะยากนะครับที่ชนะยากแบบเนี้ยเพราะว่าวัตฟอร์ดนะครับปิดพื้นที่คุมพื้นที่ได้ค่อนข้างดีทำให้เราเนี่ยมีพื้นที่น้อยในการจะเล่นเกมบุกแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็วัตฟอร์ดเกมนี้หมูหกค่อนข้างบ่อย สองสาม จังหวะของวัตฟอร์ดเนี่ยที่มีโอกาสถ้ายิงดีๆเนี่ยน่าจะลุ้นประตูนะครับได้เลยขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีถึง สาม สี่ ห้า จังหวะเหมือนกันเหมือนจะเป็นยิงติดจับบอลแรงยิงฉลับอะไรเยอะแยะไปหมดเหมือนกันนะครับทำเลยมันเลยทำให้สกอร์ออกมาแค่ สองศูนย์ ทั้งที่จริงๆเนี่ยมันควรจะมากกว่านี้นะครับทั้งสองทีมเนี่ยควรจะมีประตูมากกว่านี้นะครับอาจจะไปจบถ้าคมๆมันจริงๆเนี่ยน่าจะมีถึงสัก ห้าสอง หรือว่า สี่สอง ประมาณนี้เลยด้วยซ้ำนะครับส่วนในด้านของโจโกเมสครับวันนี้กลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งถือว่าพอใช้ได้อาจจะไม่ได้ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าดูดีขึ้นมาเยอะจากช่วงต้นฤดูกาลค่อนข้างที่จะโชคดีที่ถึงแม้ว่าทั้งเซนเตอร์ตัวที่มายืนคู่ฟานไดเนี่ยเจ็บกันระนาวผัดกันเจ็บผัดกันเจ็บไม่ว่าจะเป็นมาติปเนี่ยเดี๋ยวก็เจ็บไปแล้วลอฟเลนก็เจ็บไปอีกแล้วนะครับมาติปเล่นดีเจ็บลอฟเลนเล่นดีเจ็บโกเมสเล่นดีเจ็บนะครับเนี่ยมันมาถึงคิวที่ลอฟเลนเจ็บแล้วก็โกเมสมาเสียบโกเมสก็กลับมาเล่นได้ดีในนัดนี้นะครับอีกสามคนนี้มันเจ็บกันนะไม่เป็นไรครับแต่ว่าฟานไดเนี่ยอย่าเพิ่งเจ็บแล้วก็โชคดีด้วยที่ฟานไดเนี่ยไม่เจ็บจริงๆนะครับไม่เจ็บจริงๆนะครับดีมากเลยนะครับซึ่ง โชคดีของเราที่ฟันไดก็ยังไม่เจ็บด้วยนะฮะ เกมพรีเมียร์ลีกครับจะกลับมาเตะกันอีกทีเนี่ยคือทีมอื่นเขาก็เตะกันปกติแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะต้องไปติดคลับเวิลด์คัพนะครับชิงแชมป์สโมสรโลกที่กาตาร์จบเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่กาตาร์แล้วนะครับแล้วก็หลังจากเกมนี้จบเนี่ยก็จะมาต้องต้องมารอดูว่าจะเจอกับใครนะครับไม่ว่าจะเป็นมอนเทเรของเม็กซิโกหรือว่าอัลฮิลานของทางด้านกาตาร์เองหรือเปล่าหรือว่าหรือว่าซาอุไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับดูแล้วเราค่อนข้างเอาจริงนะครับค่อนข้างเอาจริงเพราะว่าเรายังไม่ได้เคยได้แชมป์ถ้วยนี้เลยแล้วก็คล็อปเองเนี่ยก็ยังไม่มีโอกาสที่ได้ได้ได้เล่นให้คุมทีมเล่นในรายการนี้เลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงคาราบาวคัพเนี่ยแล้วก็จะใช้ชุดสำรองชุดเด็กลงเล่นนะครับก็คงจะได้ติดตามกันโปรแกรมลิเวอร์พูลถี่คลิปก็มีถี่ด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณครับตอนนี้ สามพัน Subscribe แล้วนะครับก้าวเข้าไป สี่พัน ห้าพัน ด้วยกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันดูบอลด้วยกันนะครับชอบและรักลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมครับทิ้งท้ายไว้ทุกการวิเคราะห์ทุกการทุกคำพูดของผมนะครับมาจากความคิดที่เป็นแฟนบอลเท่านั้นนะครับไม่ใช่กูรูที่ไหนไม่ใช่เซียนที่ไหนนะครับเป็นแฟนลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า You Never Walk Alone.